ปีที่แล้วนะคะได้ประมาณแปลงนี้ตีไว้ประมาณสี่ตันนะคะ
ค่ะ
แต่ปีนี้หนูตีไว้เจ็ดถึงแปดตัน
ไม่เอาสิบ
เท่าตัวเลยนะ
เท่าเขาก็มาดูนะเขาบอกถามว่าเราใช้แค่นี้จริงๆเหรอบอกใช้แค่นี้จริงๆ
อืม อืม
เหรอ
ค่ะ
คือหนูอยากให้ทุกคนลองใช้ดูนะคะมันมันใช้ดีจริงๆแล้วจะเห็นถึงความแตกต่างของเขาภายในเดือนหรือสองเดือนเนี่ยจะเห็นเลยค่ะแล้วก็ลดต้นทุนจริงๆให้เขาลองเปิดใจดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงรองลุยสวนกับคู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรของบริษัท World Class Innovation ค่ะ วันนี้มากับอาจารย์สหภาพ
สหภาพครับ สวัสดีครับ
ค่ะ แล้วก็
นุชนานวลฝ้ายค่ะ
คุณนุชนานวลฝ้ายนะคะ อันนี้จะเป็นผู้ที่ปรึกษาคู่หู
ค่ะ
นะคะ แล้วก็หญิงเกษตรด้วยนะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นสวนทุเรียนนะคะ แล้วก็จะเป็นสวนผสมเนาะระหว่างทุเรียนกับมังคุด วันนี้ที่เราพามาชมเนี่ยต้องบอกว่าทุเรียนป่วยแล้วก็ต้นโทรมมากเลยใช่ไหมคะที่ผ่านมาแล้วก็เราก็เลยพามาดูว่าหลังจากที่ใช้คู่หูไปแล้วเนี่ยทุเรียนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราก็มาพบกับเจ้าของสวนเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะเขาเรียกบ้านอะไร
ชื่อนางสาวกิตติมาวชราศิลป์หรือเรียกกันว่าติ่งนะคะอยู่ตำบลวังสับพรสค่ะอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ที่นี่ที่นี่เป็นเป็นสวนที่ปลูกมังคุดด้วย แล้วก็ทุเรียนที่นี่เป็นพันธุ์อะไรคะเนี่ย
หมอนทองกับพวงมณีค่ะ
หมอนทองกับพวงมณีทั้งหมดมันกี่ต้นคะหมอนทองทั้งหมดกี่ต้นคะ
ค่ะ หมอนทองหนึ่งร้อยยี่สิบต้นค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบต้นแล้วพวงมณีอะคะ
พวงมณีสิบต้นค่ะ
สิบต้น แล้วก็มังคุดเนี่ยเห็นมังคุดเยอะมากเลยที่นี่
<laughs> มังคุดหกสิบต้นเองค่ะ
อ๋อหกสิบต้น แต่สวยเนาะคือแบบเข้ามาดูแล้วมังคุดเนี่ยกระดกมากเลย
ค่ะ
เดี๋ยวต้องถามผู้แนะนำก่อน ว่าแล้วไปไงมาไงถึงมารู้จักแล้วก็มาแนะนำได้ ตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็จริงๆน้องก็อยู่หน้าวัดเวรนะคะก็ผู้ที่แนะนำน้องจริงๆก็คือป้าแอ๋วนะคะคุณสังวานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ที่ลูกค้าคนแรกเลย
อืม
ที่เปิดตลาดคู่ให้ในละแวกนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้จากที่เริ่มใช้อ่ะน้องติ่งเริ่มใช้มาตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ
หนูเริ่มใช้ตั้งแต่ตัดผลไม้ปีที่แล้วเริ่มต้นประมาณมิถุนา
ตอนนั้นก็คือว่าเนื่องจากว่าเราเห็นว่าสภาพต้นก็คือมันไม่ไหวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าคือโอ้โหแย่มากเลยหนักมากอ่ะ
มันหนักมากใบเบยอะไรคือหนักมากเลยค่ะ
แล้วปีที่แล้วให้ผลผลิตเป็นยังไงบ้างคะ ก่อนที่จะใช้
ปีที่แล้วนะคะได้ประมาณแปลงนี้ตีไว้ประมาณสี่ตันนะคะ
ค่ะ
แต่ปีนี้หนูตีไว้เจ็ดถึงแปดตัน ไม่เอาสิบ
เท่าตัวเลยนะ
เท่าเอาเท่าเลยเพราะว่า
<laughs> ไม่เขาถ่อมตัวใช่ไหมไม่สิบก็ไม่สิบใช่ไหม
ใช่ ยัง
อ่าคือปีที่แล้วคือสี่ตัน
ค่ะสี่ตัน
สี่ตันนี่คือหมอนทองหนึ่งร้อยยี่สิบต้นเนี่ยนะ
ค่ะแต่มันยังได้ผลไม่เต็มที่อะค่ะยังได้ผลอยู่ประมาณสี่ถึงห้าสิบต้น
ก็คือสภาพต้นมันไม่สมบูรณ์
ไม่เออค่ะไม่ใช่แบบนี้
อ่าโอเค
<laughs> เลยปีนี้เลยคิดว่าน่าจะได้หนึ่งเท่าตัวเพราะว่าคนที่เขาเคยเคยใช้ก่อนเขาบอกว่าตีไปเลยหนึ่งเท่าตัวเขาเขาลองมาแล้วเขาว่าอย่างนี้ค่ะ
นับลูกแล้ว โอ้ อืม แต่ว่าตอนนี้เท่าที่เห็นคือนับลูกแล้วด้วยนับลูกด้วยป่ะคะหรือประมาณการ
ยังไม่ได้นับเลยค่ะเนี่ย
ตอนนี้ก็คือหมายถึงว่าเราเราแต่งไหมคะที่ที่ต้นเต็มต้นเลยแบบเนี้ยแต่งไหมคะ
แต่งแล้วค่ะอันนี้แต่งขาดละ
โอ้หลายสิบนะ
<laughs> แต่งขาดแล้วค่ะเนี่ย
คือจากทุเรียนป่วยแล้วก็ มาขนาดนี้ก็คือกล้าทิ้งเลยกล้าให้ลูกขนาดนี้เลย
ทิ้งเลย ค่ะ
อันนี้กี่ปีคะเนี่ยต้นที่อยู่เนี่ย
ต้นนี้อยู่ประมาณหกถึงเจ็ดปีได้อะค่ะเนี่ย
งั้นงั้นคือเอ่อทุเรียนที่ให้ผลผลิตก็คืออยู่ที่หกเจ็ดปี
ยัง ค่ะ
ก็คืออยู่ที่ประมาณกี่ต้นนะคะตอนนี้ที่ให้ผลผลิตได้จริงๆแล้วก็ที่
อยู่ที่เนี่ยอยู่ประมาณห้าสิบต้น พวงมณีสิบต้น
พวงมณีสิบต้น
ค่ะพวงมณีเขาเต็มอยู่แล้วเขาต้นใหญ่
คนที่มาเห็นแบบเนี้ยเห็นความแตกต่างเนี่ย ที่ชาวบ้านเนี่ยนะครับ <laughs> จากเดิมจากวันนี้เนี่ยมีคนเขามาว่ายังไงบ้างมีเขา
ใช่ เขาบอกว่าทำไมทำทุเรียนได้ขนาดนี้ปีที่แล้วไม่ใช่แบบนี้
อืม
อย่างสวนข้างๆคือเขาก็สนใจนะคะแต่ทีนี้เขามียาเก่าอยู่
อ๋อ อืม
อืม
เขาอยากจะใช้ให้หมดไหมเขาจะเอาไปไหนเขาว่าอย่างนี้บอกปีหน้าเขาเขาจะลองใช้ดูเขาก็มาดูนะเขาบอกถามว่าเราใช้แค่นี้จริงๆเหรอบอกใช้แค่นี้จริงๆ
อืม อืม
เออเขาเขาใช้ยังไงเขาถึงทำแบบนี้
<laughs> เขาเขาผสมยาเหมือนแบบพวกฮอร์โมนอะอย่างเดียวนะแปดแปดเจ็ดแปด
ค่ะ
แปดตัว
ตัว จริงๆค่ะเขาใช้อย่างนั้นจริงๆใช่ค่ะหนูว่าใช้แบบนั้นอย่างบำรุงลูกเงี้ยต้องอย่างน้อยก็ต้องสามตัวขึ้นไป
อ๋อ แล้วเมื่อก่อนเราก็ใช้อย่างนี้เหมือนกันไหมคะ เออ
อืม
อ๋อคือก่อนจะมาเจอคู่หูเราเนี่ยเราก็ใช้เจ็ดแปดตัวเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้อะคะตอนนี้
ตอนนี้ก็ใช้แค่เนี้ยแล้วก็บวกค่ายาแมลงนิดหน่อย
โอ้โหเนี่ย
<laughs> ใช้คู่หูสองตัว
อ๋อ นั่นหมายถึงว่าการลดต้นทุนเราก็ช่วยได้เลยใช่ไหมคะคู่หูอะค่ะในส่วน
เยอะค่ะ ช่วยได้เยอะค่ะ คือหนูอยากให้ทุกคนลองใช้ดูนะคะมันมันใช้ดีจริงๆแล้วจะเห็นถึงความแตกต่างของเขาภายในเดือนหรือสองเดือนเนี่ยจะเห็นเลยค่ะแล้วก็ลดต้นทุนจริงๆถ้าเขาลองเปิดใจดูกันค่ะ
ดูแล้วอิ่มใจเนาะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้คนที่มีความสุขยิ่งกว่าเราก็น่าจะเป็นเจ้าของสวนละค่ะนะ
ครับก็ช่วงนี้ก็ขอขอบคุณน้องติ่งนะครับ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะน้องติ่ง
ค่ะ
ที่อนุญาตให้พวกเราเข้ามาถ่ายทำนะครับเพราะว่าเทปนี้ก็จะเป็นวิทยาทานสำหรับเกษตรกรทั่วประเทศเลยโดยเฉพาะชาวสวนทุเรียนก็จะได้ดูก็จะได้เป็นตัวอย่างด้วยมาช่วยกันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรแล้วก็เกษตรกรรมไทยจะยั่งยืนและที่สำคัญครับขาดไม่ได้เคล็ดลับเลยว่า ถ้าจะให้เห็นความแตกต่างต้องใช้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับของเกษตรกรทั่วประเทศพวกเราทั้งสี่คนเลยก็ขอลาทุกท่านไปแล้วนะครับลาไปก่อนครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้
หญิงเกษตร